Areeya มึงชั่งปลาหมอห้าตัวนั้นให้กูแลที่ว่ากิโลกี่ขีด
โลขีด
โลขีด โอเค ลูกค้ามาตั้งแต่หัวชีเลย ฟ้าไม่ทันฤกษ์ คือมาประเดิมให้กู แต่เบี้ยไม่ให้ที <laughs> แล้วก็คือมึงเข้าใจมา คือเขาว่าทำทั้งตัวนะ อย่าแต่ชิ้นตอนให้ก็หลานะ รอบก่อนซึ่งชิ้นตอนไม่ให้ก็ว่าก็พาไปฉู่ฉี่ ไม่ใช่แกงส้ม ขูดแกนให้มันเกรียงๆ แววๆ วับๆ สักนิด ถึงไอ้เรื่องอันเบอร์ ทำพรือดีวะ กูโทรไม่รับ กูโทรไม่รับเลยตอนนี้นึกว่า นัดเลิกแล้วลาว มึงแหละตา ถึงกับปลาหมอนี่บ่เราทำเลวเจ้า ถึงถ้าเขาไม่เอา กูเราใครไป มึงแกงนะ มึงแกงเออ
ทำไม่เป็น ฉู่ฉี่
ถึงไม่ได้สิ่งเดียวนะ เขาวันบอกกับกูว่า ก่อนหน้านี้มึงจำโกเอสกับเลมอนชูได้ไหม โกเอสกับเลมอนชูเขาเคยสั่งของเราไป ชุดทดลอง 10 เม็ดนะ เขาเคยสั่งไปชุดทดลองนี่โกเอสกับเลมอนชูนะคะ
ลูกค้าที่สั่งปลาหมอเนี่ย
ลูกค้าที่สั่งปลาหมอ ก็ว่ารอบก่อนก็สั่งไป 10 เม็ด เขากินไป 10 เม็ด ก็ลดไป 4 โล ถึงก็สั่งหลาว นี่ก็สั่งหลาว มึงเข้าใจไหม นี่ก็สั่งชุดหนึ่งหลาว แต่ว่าก็โทรไม่ติด ถึงปลาหมอก็ตั้งอยู่นี่ ห้าตัว
โกเอสจะไม่เบื่อ แต่ก็ไปมาเอาอันตาปลาหมอ
โกเอสน่ะมันไม่ได้ดองน้ำแข็ง มันไม่พรือ มันไว้ได้ โกเอสกับเลมอนชูนี่เข้าใจไหม โกเอสนี่คือคุมหิวนะคะ กินตอนเช้า
ประมาณ 8 โลจะมาพอดีอะ นี่ก็
ประมาณ 10 โล ก็ว่าประมาณสัก 10 โล เพราะว่า และเสียงว่าได้ผัวใหม่ ถึงหาก็อีหลด ถึงมึงคิดเล่นอะ
มาเอาปลา
มึงทำพรือเบอ ถึงปลาหมอนี่ทำพรือ มึงเกลียดมั่งตา
ไม่เกลียด
บ้าเลย ไว้แกงให้พุงแหกไปที
หมอหลัง
<laughs>